ยังไม่ตายด้วยนะครับทีนี้ ทำยังไงล่ะครับทีนี้ โอ้นี่ครับโดนครับ โดนนะครับอันแรกครับ โอ้ น่าจะเกือบโลได้นะครับเดี๋ยวกลับไปบ้านผมจะชั่งให้ดูนะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็ เป็น มาเจอกับผมนะครับ Fishing Mini นะครับเป็นทริปพิเศษกันแล้วกันนะครับก็เมื่อคืนนี้ มาดักหนูไว้นะครับตอนเช้าก็จะพาท่านผู้ชมไปดูแล้วกันนะครับ เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วหนูเริ่มอร่อยนะครับหน้านี้ ก็ไปลุ้นกันนะครับว่าจะได้สักกี่ตัวนะครับดักไว้ไม่กี่หลังนะครับดักไว้สิบหลังนะครับ เนื่องจากข้าวมัน ข้าวมันยังมีไว้ทั่วนะครับหนูก็จะมีห่างๆหน่อยนะครับไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า ถ้าได้ตัวนะครับเดี๋ยวคอยชมเมนู ทำเมนูอะไรให้ชมนะครับไปลุ้นกันเลยครับผม มานี่ เร็วๆขึ้นรถ นี่ ไปละ ไปนะงั้น ไอหมาตัวนี้ชอบขี่รถมากเลยนะครับนี่ ไม่รู้มัน ชอบอะไรนักหนาครับ มาเร็วๆ เห็นไหมครับ ได้ยินเสียงรถมันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะ <laughs> แล้วก็นั่งทำหน้าโง่ๆนะครับ <laughs> นี่ ครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะ มีตัวให้ท่านผู้ชมได้ชมหรือเปล่านะครับ บรรยากาศทุ่งนานะครับหน้าหนาว อากาศบริสุทธิ์ บรรยากาศที่ใครๆหลายคน หาสัมผัสยากนะครับ ลมหนาวๆเย็นๆตอนเช้านะครับ ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวมาดู หมายแรกที่ผมใส่นะครับข้างถนนนี่แหละ เป็นปากท่อนะครับ ทำอะไรลูก นี่เนาะ <laughs> ขี่รถผ่านนะครับผมเห็นรอยมัน เห็นไหมครับ เห็นรอยมันโกยกินหอยนะครับแถวนี้ ก็เลยมาดักดูนะครับ ดักแบบ ที่นี่ก็ใช้เป็นเกือกม้านะครับดักผมใช้เกือกม้าดักดักแล้วก็ โอ้นู่นครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ยังไม่ตายด้วยนะครับทีนี้ ทำยังไงล่ะครับทีนี้ ยัง ยังไม่ตายเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวหาทางก่อนนะครับผมก็ใช้เป็น อุ้ย ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับเดี๋ยว หาทางก่อนนะครับ นี่ผมดักเป็นขี้ใต้นะครับ หนึ่ง นู่นครับผมเห็นรูอยู่ตรงนู้นเลยมาดักนะครับแล้วก็ เป็นดาวนี่นะครับ โอ้มันๆเลยนะครับตัวแรกครับ เดี๋ยวหาวิธีเอาขึ้นก่อนนะครับ อันนี้ก็ ทำการปิดชีพเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ หนึ่งแต้มอย่าลูกถอย โอ้ตัวนี้ใหญ่นะครับ อย่า ผมก็อย่าไง นี่ครับ ใหญ่มากนะครับอย่ายุ่ง โอ้โห ตัวนี้นี่มี โอ้ น่าจะเกือบโลได้นะครับเดี๋ยวกลับไปบ้านผมจะชั่งให้ดูนะครับ โอ้มันๆเลยนะครับ โอ้ใหญ่ ผมตกใจเลยนะครับไม่คิดว่าจะได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ นี่ดูนี่ โอ้นี่นะครับ ไปครับต่อนะครับ ที่ใช้ก็เป็นกับเกือกม้าแบบนี้นะครับ จะไปลุ้นอีกที่เหลือนะครับ ไปครับ ที่เหลือดักในทุ่งนานะครับ ไปดูในทุ่งนา ไอตัวนี้ไม่เคยเจอหนูนะครับ <laughs> ไม่เคยเจอหนูนะครับ ต้องเข้าไปดูข้างในนะครับดักไว้ข้างในนู้น ไปเลย วิ่งเลย วิ่งไป นี่นะครับตรงนี้มีรอยเท้านะครับนี่ ถ้ามาดักก็ได้กินนะครับนี่ รอยเขามาหาโกยกินอยู่แถวนี้นะครับ แต่ผมไม่ได้ดักนะครับตรงนี้มัน เขาเกี่ยวข้าวอยู่นะครับเมื่อคืน อืมถ้ามาดักได้ตัวนะครับ โอ้รูอยู่นี่นะครับ นี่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 รูครับ นี่ รูอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับนี่ อันนี้รูนะครับ นี่ครับรู นี่นะครับ ถ้ามาดัก แถวๆนี้ก็ได้กินนะครับ ไม่แน่อาจจะมาซ้ำนะครับ วิธีการ เลือกหมายของผมก็ไม่ยากนะครับผม ดูรอยที่เขามาหากินนะครับ เราก็ ดักไว้แถวๆนั้นแหละครับมันก็จะ มาหากินของมันทุกวันนั่นแหละ เคยกินตรงไหนก็กินตรงนั้นนะครับ ดักไว้ตรงนู้นนะครับ ไปดูกัน วันหยุดนะครับไม่ได้ไปตกปลากดนะครับ เริ่มหนาวเริ่มหนาวตรงนี้ดักไว้สามหลังครับ มาดูกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ โอ้นี่ครับโดนครับ โดนนะครับอันแรกครับ ไอ้ลูกลบไปนี่นะครับ อย่ากวน <laughs> ตัวแรกนะครับ อย่ากวนของพ่อไอ้ถอยเลย มึงเดี๋ยวกูจะให้ไปไล่ อย่ากวนของพ่อ นี่นะครับตัวแรกนะครับ ตัวตัวไม่ใหญ่นะครับ นี่ โอ้นุ่นก็โดนครับโดนลูกนะครับ โอ้โดนลูกมันนะครับนี่ครับ อืม ลูกนะครับ ก็เอานะครับ ไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่ามันจะสูญพันธุ์นะครับหนูเพราะว่า มัน มันออกลูกตัวหนึ่งมันก็ออกเยอะนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ โอ้นี่ก็ติดนะครับ โอ้โห น่าจะเป็นหนูฝูงนะครับ หนูฝูงนะครับตรงนี้ โดนสามตัวเลยนะครับ โอ้ถล่มทลายนะครับ โอเคครับมันๆเลยครับวันนี้ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้นะครับ หน้านี้ก็ มีตัวนะครับ แต่ตัวนี้ใหญ่นะครับเดี๋ยวไว้ ลุ้นกันต่อนะครับไปครับ ที่มีกระท่อมนั้น นาที่บ้านนะครับ แต่ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับรอรถเกี่ยวอยู่ ถ้าเกี่ยวเดี๋ยวผมก็จะมาดักเหมือนกันแล้วครับก็น่าจะมีทุกที่แหละครับปีนี้ โอเคนะครับ ตรงนี้อีกสามหลังนะครับ ไปดูกัน จะมีสักตัวหรือเปล่า อันแรกไม่มีตัวนะครับ อันที่สองก็ไม่มีตัวนะครับ อันที่สามก็ไม่มีตัวนะครับ มันน่าจะอยู่เป็นฝูงเหมือนกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งหลังแล้วก็ กลับบ้านครับเดี๋ยวเก็บกลับก่อนนะครับ นี่ผมก็ใช้เป็น ดาวนี่นะครับ นี่ครับ ก็ต้องผูกไว้กับต้นไม้ด้วยนะครับเวลา เวลามันติดมันจะ มันจะได้รากของเราไม่ไปนะครับ นี่นะครับ โดนตัวใหญ่ๆมันลากไปนะครับ นี่ครับ ใช้ดาวนี่ไม่งั้นก็ ขี้ใต้นะครับ ไว้ดักหนูนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ ซื้อที ไว้หากินได้ประมาณโอ้หลายปีครับผมก็ซื้อไปหลายปีละ ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะครับ เก็บที่เหลือก่อน มีการเก็บวิธีการเก็บนะครับนี่จับ แล้วกดแดมันลงนะครับนี่ ค่อยๆเอานิ้วไล่อย่างนี้นะครับ นะท่านไหน เก็บไม่เป็นนี่แรกๆนี่ มันจะโดนเล็บตรงนี้ครับเล็บแตกเลยนะครับ โอเคครับไปต่อครับ ภูมิใจแล้วครับได้ บักใหญ่มาเลย <laughs> ใส่โหลใส่โหลไปครับ ดูนี่อีกหนึ่งหลังนะครับ ไม่ลุงมึงเดินเบียดจังวะ โอ้ไม่ออกนะครับ นี่นะครับ ผมลืมเห็นรูนี้นะครับ เดี๋ยวเก็บหลังนี้ก่อนนะครับ เดินเหยียบ เดินเหยียบกลับกลับกับตีน <laughs> สมหน้ามัน เจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมล่ะ <laughs> สมหน้าแม่งดื้อ เจ็บไหมล่ะ โอเคนะครับก็ ถือได้เยอะนะครับเกิน เกินคาดนะครับนี่ เกินคาดที่ผมหวังไว้นะครับหวังไว้กับสัก ตัวนะครับ นี่ก็ได้เยอะ ฟุกๆอีกแล้วนะครับ นี่ เอาไปละลุง หนูใหญ่ไซส์โลนะครับ โอเคครับกลับบ้านกันเดี๋ยวไป ดู ว่าเราจะทำเมนูอะไร ทานกันดีนะครับไปครับ ไปลุงกลับบ้าน นี่ก็เป็นผลงาน ของเราวันนี้นะครับ สี่ตัวนะครับ ใหญ่นะครับ ตัวนี้น่าจะโลได้นะครับ เดี๋ยวเรา มาลุ้นกันนะครับว่าตัวนี้จะถึงโลหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะไปชั่งให้ดูนะครับที่บ้าน ไปครับ เดี๋ยวไปดูว่าเราจะทำเมนูอะไรกันต่อนะครับ อันนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เรากำลังคิดเมนูอยู่นะครับว่าจะทำอะไรดี น่าจะเป็นทอดแล้วก็คั่วนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนทำและตอนเสร็จนะครับ ว่าจะน่าทานขนาดไหนนะครับ ไปครับ นี่ก็เป็นเมนูที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีทอด มีทอดนะครับอย่างหนึ่งแล้วก็มีคั่วหนูนะครับ เดี๋ยวมาชิม นี่นะครับ ทอดก่อนเลยนะครับ อืม อร่อยมากนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีคั่วนะครับ ตัวใหญ่นะครับ หนังหนานะครับ ถ้าใครเคยกินแล้วจะรู้ว่ามันอร่อยนะครับ ใครไม่กินก็ <laughs> ก็ไม่กินนะครับ ผมกินหมดนะครับ นี่ อืม โอ้สุดยอดนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ